เบาๆนิชิเบาๆนิชิเบาๆนิชินิชิพ่อเจ็บ เรียกพ่อดิเรียกพ่อพ่อจะได้ตื่น
อืม อืมอืม อ๋ออะไรนะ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 
พ่อหลับอยู่นะพ่อกำลังหลับ นิชิพ่อหลับ พ่อหลับนิชิพ่อหลับอยู่เบาๆเบาๆนิชิเบาๆเดี๋ยวพ่อตื่น เบาๆเดี๋ยวพ่อเจ็บเบาๆเดี๋ยวพ่อเจ็บ เบาๆเบาๆเบาๆนะลูกเดี๋ยวพ่อเจ็บ นิชิเบาๆเบาๆเดี๋ยวพ่อตื่นนิชิเบาๆตีพ่อเบาๆนิชิตีพ่อเบาๆปลุกพ่อเบาๆพ่อหลับอยู่เบาๆเบาๆเบาๆนิชิเบาๆนิชิเบาๆนิชินิชิพ่อเจ็บ พ่อหลับอยู่เวลาเราหลับเราจะไม่ปลุกแรงๆเราจะปลุกเบาๆเรียกพ่อดิเรียกพ่อพ่อจะได้ตื่น
อืม อืมอืม อ๋ออะไรนะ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  อะไรอ่ะอ๋อ อ๋ออ๋อ
เบาๆเบาๆเบานิชิจับพ่อเบาๆพ่อครับเนี่ยจับเบาๆ
อ๋อทำไมครับอ๋อ
เบาๆเบาๆนิชิเบาๆดิ
มีอะไรหลบทำไมโอ้ ทำไมนะ
นี่จับพ่อเบาๆ
ทำไมนะ
ถ้าพ่อหลับนี่ที่ปลุกพ่อยังไง
อันนี้ เมื่อกี้พ่อหลับแล้วพ่อหลับ
นั่นแหละปลุกพ่อใหม่ปลุกพ่อใหม่ ตีพ่อเบาๆนะ
อ๋อตื่นแล้วครับเออตกแบบนี้นะ
ตื่นแล้วยังตีเหรอ
เออ <laughs> พ่อตื่นแล้วลูกเนาะ
หมูปั้นก้อนหมูปั้นก้อน นี่ขนม หมูไหม กินเรียบร้อยดีจังวันนี้ หมูหมู หมูไหนหมูไหนหมูหยิบหมูให้แม่ดูดิ หมู ดีจังวันนี้กินเงียบ ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวติดคอ
โอ้ย
ไม่ได้ใช่ ไม่ได้ เอาเสื้อไปสิยังไม่ต้องถ่ายก่อน ถ่ายรูปถ่าย
มือสูงกันอีกหน่อยนึง
<laughs>